สวัสดีค่ะ พบกับ
ไออุ่น
และอิมเอมวันนี้เราจะมา
มีแขกรับเชิญให้มากินมาม่าเผ็ดเกาหลี
ใส่พริกขี้หนู
สิบเม็ด
นี่สิบเม็ดจริง
เดี๋ยวนะให้ดู
มองไม่เห็น อ่าอ่าประมาณนั้น
ๆหนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบ
สิบจริงๆแต่มันน้อยมาก
มันดูน้อยแต่
ที่จริง
กินไปมันอาจจะเผ็ด
ใช่
มากกินกับมาม่าเกาหลีอันนี้สุด
มันจะเผ็ดหรือเปล่า
เราจะ
ไปทำกันเลย
เราจะขอไปต้มเส้นก่อนนะ ไปกันเลย หลัง
จากที่ไป
ต้มเส้นมาม่ามาเสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันเลย
มีเครื่องปรุงของอย่างแบบนี้
เหมือนเดิม
เรามาแกะใส่กันเลยดีกว่า
วันนี้เรามีเครื่องเคียงมาด้วย
เอ็มใส่ก่อนนะ
นี่ก็คือซอสเผ็ดมาม่าเกาหลีเหมือนเดิม
ไม่มันกระจาย
นี่ก็จะเป็นสาหร่ายกับเม็ดธัญพืชเหมือนเดิม
ธัญพืชออกเม็ดธัญพืช
ต่อไปก็น้ำซอสที่เผ็ดที่สุด มา เริ่มกันเลยนะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยฉันจะใส่ไม่หมดเลย <laughs> โอ้ย
แดงแป๊ดแป๋ อุ้ย
แต่เราจะใส่หมูไปสองชิ้นพริกขี้หนูไปอีกสิบชิ้น โอ้โห
สิบเม็ดไม่ใช่สิบชิ้น
ก็แง่นะ
โอ้
ไม่ติดมือเหนียวเราแน่
โอ้โห
ขยะทิ้งนู่น
โอ้โหซอส ซอสเศษ
ซอสเรด ซอสเรด
เอาให้หมด เอาให้เกลี้ยง
จะได้รู้
เสร็จแล้ว
ซอสเรดเครื่องบินเย้
อันนี้เราปรุงซอสอย่างเลอะเทอะเละเทะละทะ <laughs> นี่หน้าตาออกมาเป็นงี้ เดี๋ยวขอใส่เครื่องเคียงแบบพริกเข้าไปก่อนนะ แล้วก็เราก็จะเชิญแขกรับเชิญมากินนะ หนูไม่ได้กินนะ
พูดหนึ่งชิ้น อิ่มใจหนึ่งชิ้น
นี่หมู ใส่หมูเข้าไป
หมูเอาสองชิ้นค่ะ
เพิ่มผักเข้าไปด้วยมีประโยชน์ด้วยผัก
ใช่มีประโยชน์ ใส่ลงไปมันอาจจะเผ็ดน้อยลงนะหุ่นใส่ก่อนเลย
ต่อไปเราจะใส่พริก
คนละห้าเม็ด
ใส่พริกเม็ดที่หนึ่งนี่เม็ดที่หนึ่งนะ วางลงไป ชึด
เม็ดที่สองใส่ลงไปอ้าวหล่นกระเด็นกระเด็นกระเด็นดีนะไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าจะมัน
เอาเม็ดที่สามเลยนะ เม็ดที่สาม
ที่สองก่อนสิ
เม็ดที่สองเม็ดที่สามใส่ลงไป
เม็ดที่สองใส่ลงไป เม็ดที่สี่ ผู้อุ่นกี่เม็ดละสองเม็ดสอง
เม็ดที่ห้า เม็ดที่หก เม็ดที่เจ็ด
เม็ดที่แปด
เม็ดที่เก้า จะครบแล้วนะ และก็
เม็ดที่สิบ
สิบพอดี ใส่ลงไปสิบเม็ด
พอดีพอดี
ดูเร็วดูเร็ว หน้าตาน่ากินมากอะ ต่อไปเราก็ขอเชิญแขกรับเชิญก็คือ
ป๊าป๊า
เชิญมานั่งเลย
โอ้โห วันนี้ลูกสาวทำมาม่าให้กิน
ใส่พริกอีกสิบเม็ดดูสิบอกว่าจะกินได้ไหมคนกินเผ็ดด้วย
เดี๋ยวจะลองดูนะครับ
คนกินเผ็ดมาก
มาม่าที่ว่าเผ็ดใช่ไหม
ใช่
เจอพริกขี้หนูไทยเข้าไปยิ่งเผ็ดเข้าไปใหญ่ขอคลุกก่อน
คลุก
โอ้โหสี
ดู
แดง
สิ
แป๋เลย
ป๊าป๊าไหวเหรอ
ต้องลองดูลูก
ถ้าไม่ไหวนี่
สีแดงมาก
ไม่รู้ว่าจะบอกยังไงแล้วนะ
พริกมันปนเข้าไปแล้วนี้แล้วนะ
อืม
เดี๋ยวลองคำแรกก่อน
ลองคำแรกแบบมาม่าเผ็ดอันนึงก่อน
เทออกไปอันนี้เกะกะ อืมป้าเห็นอา
หนูเห็นก็จะเผ็ดตายอยู่แล้วเนี่ย
ป้าเห็นอาโบลิงเขากินอย่างเงี้ย
เห็นเพื่อนพ่อกินอยากกินบ้างเหรอ
กินม้วนๆคำโตๆทำไม่ได้
อื
อื
ม
โอ้
ม
ย
คำเบลเริ่มเบอร์เทิม เป็นไง
สัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงบ้าง
อร่อยอร่อยนี่นี่นี่พริกอยู่นี่ นี่สามเม็ดเลยรวดเดียวใช่ไหม
เห็นไหม
อืมสามเม็ดเลย กินเข้าไปพร้อมกับมาม่าเผ็ดที่กินเข้าไป โอ้โห เป็นไงเผ็ดไหม
อร่อย
โอ้ย
ไม่เผ็ดเหรอ
ยังไม่เผ็ดเลยค่ะ
ไม่เผ็ดเหรอ
ยังไม่เจอหมูเลยหมูอยู่นี่บ๊าบ้ากินหมูมั่ง
อืมอืม
หมูแดงอือเลย
จากสีน้ำตาลกลายเป็นสีแดงเลยเนี่ย
กินเผ็ดมาก
อืม
สัมภาษณ์หน่อยอร่อยไหม เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเท่าไหร่แต่ร้อน
โอ้ ย
นี่อีกสองเม็ด
มีเข้าไปอีกสองเม็ดห้าเม็ดแล้วตอนนี้
เหลืออีกห้าเม็ดโอ้โหย
อุ้ยถ้าเป็นหนูหนูเผ็ดตาย
สามเม็ดก็ตายอือเลย
กินเข้าไปโอ้โห สุดยอด
เริ่มเผ็ดแล้ว
เริ่มเผ็ดแล้วเริ่มเผ็ดแล้ว
กินน้ำไหม
ความเผ็ดมาเยือนความเผ็ดมาเยือน
ก็แต่ก็ใกล้หมดแล้ว
เริ่มใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้วเนี่ย
อากาศมันร้อน
เอาพัดลมหน่อยไหมมาเดี๋ยวตอพัดลมไปให้
อากาศร้อน
พัดลมเอ๋ยจงมามา
เนี่ยผัก
คุณลบไปหน่อย
เริ่มกินผักทำให้แข็งแรงด้วย
คุณลบไปหน่อย
อ่ะเผ็ด เผ็ดแล้ว
เอามาเผ็ดแล้ว เผ็ดแล้ว
อืม
นี่จ่อพัดลมให้
กินพริกเข้าไปอีก
อืมอันนี้เม็ดโต
อีกสองเม็ด
สองเม็ดไม่ใช่หรอเม็ดเม็ด
นี่อีกสองเม็ด โอ้โห
ถ้าเผ็ดกินน้ำได้นะ เดี๋ยวไปทำน้ำให้
โอ้โห จะหมดแล้วสู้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  เหลืออีกไม่กี่
ไหวเหรอ
เม็ดก็จะหมดแล้ว
ไม่กี่เม็ด
กินมีหมูนะ
ดูสิแดงแป๊ดเลย
มีหมูเป็นกำลังใจ
หมดอยู่แล้วป๊าป๊า
หมดอยู่แล้วป๊าป๊า
อืมอีกสามเม็ดต่อเนื่องไปเลย
เหลืออีกสามเม็ดกับมาม่าเผ็ดเกาหลีอีกนิดนึง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อุ้ย
เนี่ยพริกขี้หนู
นี่หนูมาแล้วสามเม็ด
สุดซาร์แล้วเนี่ยป๊าป๊า
จะหมดแล้ววะ
กินน้ำหน่อยไหม
อ่า
กินน้ำหน่อยไหม
ไม่ต้อง
โอ้โห
โอ้ยแบบขนาดนี้ยังไม่กินน้ำอีกอะ
เผ็ดเหงื่อแตกเลยลูก
โอ้
ป๊านี่พัดลมพัดลมพัดลมพูดออกไปก่อน พัดลมโอเค
ดูสิจะหมดแล้วอ่ะ
ป๊าป๊าได้พัดลมไหม
เห็นแล้วน้ำลายไหลอ่ะ
ป๊าป๊าได้พัดลมไหม
โอ้ยจะหมดแล้วอีกคำเดียว
เผ็ดน้ำมูกไหลเลยลูก
ในที่สุดก็หมดเป็นที่เรียบร้อย
หมดแล้
แหม่
โอ้
เผ็ดน้ำตาไหล ไม่ได้กินเผ็ดนี้มานานแล้ว
โอ้ยป๊าเก่งมากโอ้ย
โอเค
กินเข้าไปได้ยังไงยอดมนุษย์
ยอดมนุษย์กิน
ทำสำเร็จแล้วครับ ภารกิจนี้
ภารกิจตรงไหนเนี่ย
เคยรับปากไว้ว่าจะกินพริกสิบเม็ดพร้อมกับมาม่าเผ็ดไง
ใช่
ขอกำลังใจด้วยนะครับ ไปลาผู้ชม
กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะ
กดไลค์เยอะๆเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย แล้วก็กดตัว ไอ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะ
จ้า
บางครั้งอาจจะมีแบบเผ็ดกว่านี้หรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีก็ได้นะ ติดตามเรามาเยอะๆ
หรือไม่ก็มีจุดๆ แล้วเด็กๆกินอื้อหือจืด ลองให้คนกินเผ็ดกิน แล้วมันจะจืดแค่ไหน
โอเค
บ๊ายบาย
อย่าลืมคอมเมนต์ว่าจะให้เราทำอะไรด้วยนะ นี่หมดจริงหมดจริง
โอ้ยหมดจริง